สนับสนุนโดยดอนเมืองโทเวย์ขับขี่ปลอดภัยเคารพวินัยจราจร ยางรถยนต์ดีสโตนทะยานมาแล้วทั่วโลก
ท่านผู้ชมครับอีกเพียงชั่วโมงเศษๆเราก็จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะครับและขณะที่เรากำลังนับถอยหลังเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราก็กำลังนับถอยหลังสู่ปรากฏการณ์ที่สำคัญมากที่สุดปรากฏการณ์หนึ่ง ในอีกไม่หนึ่งชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับนั่นก็คือการเกิดของประชาคมอาเซียน ท่านผู้ชมตื่นเช้ามาวันพรุ่งนี้ต้องบอกตัวเองนะครับว่าจากนี้ไปประเทศไทยไม่ใช่อยู่โดดๆเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะครับเราจะเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมที่ใหญ่มากสิบประเทศประชากรรวมกันหกร้อยกว่าล้านคน แต่แน่นอนจะมีคำถามอยู่นะครับว่าความหมายที่แท้จริงของประชาคมอาเซียนคืออะไรกันแน่ คนไทยจะรู้สึกว่ามีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับคืนนี้ผมจะหาคำตอบจากท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศคุณอภิชาติ ชินวรรโณนะครับท่านปลัดครับขอบคุณครับที่มาร่วมรายการนะครับ
สวัสดีครับ
คือผมเชื่อว่า คนที่จะรู้สึกตื่นเต้นและมีความคาดหวังกับประชาคมอาเซียนมากที่สุดนะก็น่าจะเป็นคนในกระทรวงการต่างประเทศนะครับเพราะว่าเป็นคนที่มีบทบาทอย่างมากในการผลักดันให้ประชาคมนี้เกิดขึ้น ท่านปลัดเองส่วนตัวเนี่ยตื่นมาวันพรุ่งนี้คิดว่าจะสัมผัสอะไรที่มันบอกเราว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหม
คือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับคุณเทพชัยถึงแม้ว่าทางอาเซียนเนี่ยได้กำหนดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเนี่ยให้เป็นวันที่เข้าสู่ประชาคมอาเซียนก็ตามเนี่ยแต่จริงๆแล้วถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยการ พัฒนาการที่เกิดขึ้นที่จะนำไปสู่การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยได้เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับนะครับเป็นขั้นตอนของมัน ถ้าจะว่าไปแล้วเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ
ครับ
ที่มีการก่อตั้งอาเซียนขึ้น แต่แรกเริ่มเดิมทีเรามีสมาชิกเพียงห้าประเทศ
ครับ
ต่อมาเพิ่มเป็นสิบประเทศนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นที่ผ่านมานี่อาเซียนจะอายุห้าสิบปีแล้วนะครับสี่สิบแปดปี
ครับ
ก็ได้มีการพัฒนามาโดยตลอดนะครับมีความร่วมมือที่หลากหลายหลากหลายมิติมากนะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองนะคะด้านเศรษฐกิจด้านสังคมวัฒนธรรมสาธารณสุขวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการศึกษา
ครับ
นะครับครับ
ท่านอดีตเลขาอาเซียนคุณสุรินทร์พิศสุวรรณบอกว่าถ้าจะบอกว่ามันเป็นความเปลี่ยนแปลงเชิงสัญลักษณ์ก็ใช่ใช่ไหม
อืม
นั่นคือนั่นคือสิ่งจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย
ครับจริง ถูกต้องนะครับผมคิดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงสัญลักษณ์นะครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องตระหนักแล้วนะครับว่าบัดนี้เราเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนนะครับ เราต้องมีวิธีคิดนะฮะ มีวิธีคิดใหม่เราต้อง มองมองให้มากกว่าประเทศไทยไป
ครับครับ
นะครับถ้าหากที่จะทำประโยชน์ก็อาจจะคิดทำประโยชน์ไม่ใช่แต่ให้กับประเทศไทยเท่านั้นให้คิดทำประโยชน์ให้ประชาคมอาเซียนด้วย
ครับ
นะฮะ
คือที่ผ่านมาที่ผ่านมาท่านปลัด
ทีนี้ ครับ
ความร่วมมือทางเศรษฐกิจทางความมั่นคงเนี่ยมันค่อนข้างเด่นชัดมาตลอดใช่ไหมครับแต่ว่า ไอ้เสาที่สามที่พูดกันมาตลอดคือเสาของประชาชนเนี่ยมันก็เป็นเสาที่คนทั่วไปโดยเฉพาะคนไทยแล้วกันนะครับยังสัมผัสไม่ค่อยได้ว่ามันมีความหมายยังไงกับเขาเนี่ย
ครับ คือในการที่เป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยอาเซียนเนี่ยจะมีการร่วมมือกันมากขึ้นอย่างแน่นแฟ้นมากขึ้นนะฮะ ในเสาแรกเนี่ยด้านการเมืองความมั่นคงเนี่ยนะฮะอาเซียนก็จะเป็นสังคมที่มีความสงบสันตินะครับแล้วก็พยายามที่จะ แก้ไขความขัดแย้งโดยการพูดจากันนะครับเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีแล้วก็ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหา พวกความมั่นคงรูปแบบใหม่นะฮะตอนนี้มีปัญหา ความมั่นคงรูปแบบใหม่เช่นอาชญากรรมข้ามชาตินะฮะปัญหาข้ามแดนต่างๆปัญหาเรื่องหมอกควันข้ามแดนปัญหาเรื่องโรคระบาดนี้เราทำคนเดียวไม่ได้ในการแก้ไขปัญหาปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ปัญหาเรื่องการค้ายาเสพติด เนี่ยเราต้องร่วมมือกันในกลุ่มอาเซียนการเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยทำให้เราร่วมมือกันได้ดีขึ้นนะฮะนี่เป็นประโยชน์อันที่หนึ่ง อันที่สองเรื่องประชาคมเศรษฐกิจเนี่ยนะครับก็ที่เห็นได้ประโยชน์ได้อย่างชัดเจนก็คือว่าตลาดอาเซียนเนี่ยใหญ่มากอย่างที่คุณเทพชัยบอกนะครับมีหกร้อยกว่าล้านคนแล้วก็ พลังซื้อก็โตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ นี้เรามีศักยภาพที่จะขยายตลาดแต่ที่จะมองแค่ประเทศประเทศไทยเราสามารถ ค้าขายนะครับขายสินค้าของเราที่ผลิตได้เนี่ยทั้งตลาดอาเซียน แล้วก็อาเซียนเนี่ยกำลังดำเนินการเพื่อให้กลายเป็นตลาดเดียวนะฮะฐานการผลิตเดียวอันนี้จะทำให้อาเซียนเนี่ยดึงดูดความสนใจจากนักลงทุนจากต่างประเทศเพราะว่าถ้าเขามาลงทุนในประเทศไทยเขาสามารถส่งสินค้าที่ที่ผลิตได้ประเทศไทยเนี่ยขายในตลาดที่ใหญ่ขึ้นแทนที่จะขาย
ไปเก้าประเทศเลย
ไปอีกเก้าประเทศนะครับ
ครับครับ
แต่เราก็ต้องพยายามปรับตัวเรานะครับให้มีขีดความความสามารถในการแข่งขันเพราะว่าเขาอาจจะเลือกไปลงทุนในประเทศอีกเก้าประเทศก็ได้เช่นกันนะครับ ในในการในกระบวนการเนี่ยอาเซียนเองเนี่ยก็จะต้องมีการ เอ่อเปิดให้มีการไหลเวียนนะฮะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยการผลิตต่างๆไหลเวียนทางการค้าสินค้าไหลเวียนทางการค้าบริการไหลเวียนทางด้านเงินลงทุนให้มากขึ้นอาเซียนจะต้องมีมาตรฐานร่วมกัน
ครับ
นะฮะจะต้องมีการพิจารณาปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆให้เอื้ออำนวยมากขึ้นในส่วนนี้ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ภาคเอกชนไทยเนี่ยซึ่งผมมั่นใจนะฮะภาคเอกชนไทยว่าได้มีการปรับปรับตัวมาระยะหนึ่งแล้วได้มีการเข้าไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านในประเทศในสมาชิกอาเซียนต่างๆก็ย่อมสามารถที่จะได้ประโยชน์ในส่วนนี้ ในเดียวกันเนี่ยภาคประชาชนของเราเนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะครับจากจากการรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยเช่นกันนะเกษตรกรก็จะขายสินค้าได้ดีขึ้นนะผลผลิตทางเกษตรนะครับได้มากขึ้น เนื่องจากมีการเปิดเสรี นะฮะของการไหลเวียนของบุคคลที่มีทักษะพิเศษเนี่ยบางสาขาอาชีพเนี่ยก็จะทำให้บุคคลเหล่านี้สามารถที่จะเดินทางไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้านประเทศอาเซียนได้แต่แน่นอนเราก็จะต้องพยายามเตรียมความพร้อมของเราในเรื่องนี้ ในด้านสังคมก็เหมือนกันนะครับทางเสาสังคมเนี่ยความร่วมมือด้านสังคมก็จะมีความร่วมมือด้านการศึกษานะครับก็จะมีการยกระดับ การเรียนการสอนนะครับในประเทศสมาชิกอาเซียนมีการเชื่อมโยง
ครับ
ด้านหลักสูตรต่างๆการยกระดับด้านสาธารณสุขนะครับที่จะมีความร่วมมือกันการการเผชิญกับปัญหาอย่างเช่นภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับแล้วก็อื่นๆอีกแต่สิ่งหนึ่งที่อาเซียนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความรู้สึกร่วมกันก็คือความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมีความรู้สึกถึงความเป็นอาเซียนมีจิตสำนึกของความเป็นอาเซียนร่วมกัน
ครับ อ่าครับ ครับ ครับท่านปลัดเองเอ่อมองว่ามันจะวัดความสำเร็จของการเป็นประชาคมด้วยอะไรได้บ้างที่เป็นรูปธรรมที่แตะต้องได้ ในในวงประชุมของระดับปลัดของอาเซียนทั้งหลายเนี่ยก็พูดถึงประเด็นนี้บ้างไหมว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่มันวัดได้
อ๋อแน่นอนครับนานาประเทศประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับอาเซียนมากขึ้นเขาเข้ามาติดต่อมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้นเขาเห็น ความสำคัญของการที่อาเซียนคงความเป็นแกนกลางในสถาปัตยกรรมทางยุทธศาสตร์สถาปัตยกรรมด้านความมั่นคงของภูมิภาคเนี่ยนะครับ อย่างสหรัฐเองเนี่ยมาบอกกับผมเลยเดี๋ยวนี้เขาพูดนะครับอยากให้อาเซียนมีบทบาทมากขึ้นในการทำรงไว้ซึ่งสันติภาพเสถียรภาพในภูมิภาค
ครับ
เรื่องเศรษฐกิจก็เช่นกันนะครับเขาก็สนใจที่จะเข้ามาลงทุนในอาเซียนทั้งสิ้นนะครับประเทศรวมทั้งภาคเอกชนบริษัทใหญ่ๆที่ผมได้มีโอกาสพบปะเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้น
ทุกคนสนใจ
เพราะฉะนั้นที่เคยพูดกันว่าอาเซียนเป็นแค่เสือกระดาษเป็นแค่ talk shop หรือเป็นเวทีมาพูดคุยกันอย่างเดียวไม่มี action เท่าไหร่นี่ก็เป็นภาพเก่าแล้ว
อ๋อ
เป็นอดีตแล้วใช่ไหม
ครับก็พูดกันไปนะฮะจริงๆแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่อาเซียนได้เดินทางก้าวหน้ามาเป็นลำดับอันนี้เนี่ยทุกคนเห็นแล้วก็สัมผัสได้
ครับ ครับครับก็มีคนตั้งคำถามมาตลอดเหมือนกันว่าพอเป็นประชาคมแล้วเนี่ยประเทศไทยจะอยู่ตรงไหนของประชาคมนี้บางคนก็เสนอว่าทำไมประเทศไทยไม่พยายามทำตัวมีบทบาทโดดเด่นในในประชาคมอาเซียนมากให้มากกว่านี้นะครับในทางปฏิบัติแล้วจริงๆแล้วไทยจะทำอะไรมากกว่าที่ผ่านมาไหม
ได้
หรือว่ามันจำเป็นต้องมีคนที่มีเสียงดังกว่าคนอื่นในประชาคมใช่ไหม
คือประเทศไทยอยู่ในสถานะที่ดีมากนะฮะหนึ่งก็คือว่าอาเซียนเนี่ยถือกำเนิดที่ประเทศไทยเรามีประวัติเรามีประวัติการทางการดำเนินการทางการทูตที่ที่ค่อนข้างโดดเด่นแต่ผมว่าวิธีการที่เราจะประคองอาเซียนไปข้างหน้าเนี่ยการที่เราจะมีบทบาทเนี่ยควรจะจับมือแล้วไปด้วยกันนะไปพร้อมๆกัน
ไม่ต้องมีพระเอก
นะ ไม่ไม่ไม่
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ควรจะเล่นบทเป็นพระเอกมากนะแต่เราสามารถมีบทบาทนำแล้วก็สนับสนุนได้มีบทบาทที่ active ที่แข็งขันได้
เออ เออเออแล้วท่านมองว่ามีตรงไหนบ้างที่ไทยควรจะมีบทบาทที่ท่านใช้คำว่า active มากขึ้นก็คือ
ครับ
อ่าก็คือแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
คือในช่วงสามปีที่ผ่านมานะฮะก็จะเห็นได้ว่าเราได้มีบทบาทในฐานะประเทศผู้ประสานงานระหว่างอาเซียนกับจีนนะครับในเรื่องสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ ซึ่งทุกประเทศชื่นชมนะฮะถึงบทบาทของของไทยในการที่สามารถที่จะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอาเซียนกับประเทศอื่นรวมทั้งเป็นสะพานเชื่อมระหว่างประเทศอาเซียนด้วยกันอันนี้ผมคิดว่าเป็นจุดแข็งของไทยนะครับ
ครับ ครับ
ที่สามารถดำรงบทบาทนั้นอีกบทบาทหนึ่งที่ไทยได้มีบทบาทมาโดยตลอดก็คือเราพยายามผลักดันเรื่องการเชื่อมโยงการเชื่อมโยงระหว่างกันในหมู่กลุ่มอาเซียนที่เรียกว่า connectivity อันนี้เป็นสิ่งที่ไทยเนี่ยชู
ครับ
ชูบทบาทเด่นในเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ ซึ่งอันนี้มีมีความสำคัญในการที่การเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ยมันต้องมีการเชื่อมโยงกันทั้งในเรื่องแง่ถนนหนทางนะครับรถไฟ เรือการเดินเรือต่างๆการเชื่อมโยงทางด้านการขนส่งรวมทั้งการเชื่อมโยงในแง่สถาบันนะฮะในแง่การอำนวยความสะดวกสินค้าผ่านแดนนะครับเรื่องของด่านเรื่องของระเบียบด้านศุลกากรต่างๆแล้วก็การเชื่อมโยงระดับประชาชนต่อประชาชนก็คือว่าการที่มีอย่างที่ผมบอกอย่างที่มีการที่มีจิตสำนึกร่วมกันในเป็นอาเซียนการไปมาหาสู่กันมากขึ้น
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ที่เราก็ได้มีบทบาทนะครับในการผลักดันนะ
อืมครับ ครับคำถามสุดท้ายผมจะขอกลับมาที่การต่างประเทศของประเทศไทยโดยเฉพาะนะครับท่านคิดว่าหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยประเทศไทยยังจะเจอแรงกดดันจากนานาประเทศโดยเฉพาะประเทศตะวันตกอย่างต่อเนื่องหรือมากขึ้นหรือไม่เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าหนึ่งปีข้างหน้าการเมืองไทยก็ยังไม่กลับไปสู่ภาวะปกติอยู่ดีนะครับล่าสุดผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐนะครับแดเนียล รัสเซลก็พูดชัดเจนว่าความสัมพันธ์ไทยสหรัฐจะกลับไปเป็นปกติยังไม่ได้หรอกแต่ใดที่ประเทศไทยยังไม่มีประชาธิปไตยเต็มรูปแบบเนี่ยท่านเราคิดว่าปีหน้าเรายังจะเจอคำพูดแบบนี้แรงกดดันแบบนี้อยู่ไหม
คือแดนรัสเซลเขาก็มาเขาก็พบกับผมนะครับแล้วก็เรามีการประชุมร่วมกันที่เรียกว่าการประชุมเชิงยุทธศาสตร์ไทยสหรัฐครั้งที่ห้านะครับ เมื่อวันที่สิบ สิบหกนะครับธันวาคมที่ผ่านมา ผมว่า สหรัฐก็ส่งสัญญาณชัดเจน นะครับจากการประชุมครั้งนี้แล้วก็ก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะ ก่อนหน้านี้สหรัฐได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าต้องการมีปฏิสัมพันธ์กับประเทศไทยมากขึ้น ต้องการกลับมารื้อฟื้นนะครับความสัมพันธ์ความร่วมมือต่างๆ ทำไมทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าสหรัฐตระหนักดีว่า ไทยมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ต่อสหรัฐ แล้วเราสองประเทศเนี่ยเป็นพันธมิตรเก่าแก่นะครับโอ้โหมีความสัมพันธ์กันมาตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบสองปี อันที่สามสหรัฐมีความ เชื่อมโยงทางยุทธศาสตร์มีผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์เชื่อมโยงกับไทยตั้งหลายด้านนะในความสัมพันธ์ทวิภาคีไม่ว่าด้านสาธารณสุขด้านการค้าการลงทุนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์สิ่งต่างๆเหล่านี้สหรัฐยังต้องการอยู่อันที่สี่ก็คือว่าสหรัฐเห็นว่าไทยเนี่ย สามารถมีบทบาทเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสหรัฐกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคได้เป็นอย่างดีนะครับอย่างเช่นประเทศ กลุ่มอนุภูมิภาคแม่โขงอย่างนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งเรามีบทบาทช่วย โยงสหรัฐให้มีความร่วมมือกับประเทศอย่างกัมพูชาลาวพม่าเมียนมานะครับด้วยกันอันนี้เนี่ยสหรัฐเนี่ยต้องการที่จะมีความร่วมมือกับเราแต่แน่นอนเขาก็มีข้อจำกัดของเขาด้านกฎหมายภายในก็ยังไม่สามารถมีความสัมพันธ์ได้เต็มร้อยนะฮะแต่เขาจะมีความสัมพันธ์ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อีกสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนี่คืออะไรที่ยังไม่ไม่เต็มร้อยเนี่ย
กับไทย สิบเปอร์เซ็นต์ตามกฎหมายของสหรัฐก็เช่นการให้ความช่วยเหลือให้แบบให้เปล่าทางด้านการทหารนะครับหรือการให้การฝึกอบรมด้านการทหารกับบุคลากรของไทย
ครับ
ซึ่งก็เป็นจำนวนเงินไม่มากครับประมาณ
ครับ
สามสี่ ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเองที่ที่ขาดหายไป
ครับ ครับ
แต่ความสัมพันธ์อื่นๆเนี่ยเต็มรูปแบบนี่เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนจากสหรัฐในการที่มาประชุมยุทธศาสตร์เชิงยุทธศาสตร์ครับผมนี่ก็แค่แค่แค่ส่งเปิดไฟเขียวแล้ว ให้หน่วยงานต่างๆของสหรัฐเข้ามามีความร่วมมือกับไทยนะครับ
ครับ ครับก็ขอบคุณท่าน
อันนี้อันนี้ในส่วนของสหรัฐนะครับส่วนประเทศอื่นๆก็ก็ก็บางบางประเทศอย่างในในสหภาพยุโรปนี่เขาก็ยังมีหลักการของเขานะครับที่เขายังยึดอยู่แล้วก็หลายประเทศต้องการมีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับไทยอย่างมาก
ครับ แต่แต่ท่านปลัดก็ไม่คิดว่าเราจะแรงกดดันอะไรมากไปกว่าที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ฮะส่วนใหญ่แล้วประเทศพวกนี้เขาจะมุกมองไปข้างหน้าแหละครับมองไปข้างหน้าเพราะเขาทราบดีถึงแผนงานโรดแมปของรัฐบาลชุดนี้ว่า
ครับ
ในอีกปีครึ่งข้างหน้าเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งนะครับ
ครับ ก็ขอบคุณท่านปลัดมากครับที่มาร่วมรายการในคืนนี้นะครับ
ครับยินดีครับ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ท่านผู้ชมครับเรามาถึงช่วงสุดท้ายของชั่วโมงที่ ยี่สิบหก ในคืนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แน่นอนครับอย่างที่ทราบกันหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นปีของเหตุการณ์ที่นำมาซึ่งความสมหวังความผิดหวังความเศร้าโศกความเสียใจและความดีใจ และให้แรงบันดาลใจ แต่ที่สำคัญก็คือเป็นปีของความเปลี่ยนแปลงด้วย เมื่อพูดถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วปีหน้าแน่นอนครับก็จะเป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่เราคงคาดหวังเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างมากมายทั้งในประเทศไทยและในโลกนี้นะครับเช่นเดียวกันนะครับชั่วโมงที่ สิบหก ของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
กับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าแน่นอนครับเนื้อหาข่าวของเรานะครับที่ครบถ้วนรอบด้านตรงประเด็นแบบนี้ยังเป็นเหมือนเดิมครับแต่จะเพิ่มความเข้มข้นนะครับเพิ่มประเด็นให้รอบด้านมากขึ้นและเพิ่มความน่าสนใจในการติดตามให้คุณผู้ชมด้วยครับ
ครับท่านผู้ชมคอยติดตามนะครับว่าโฉมใหม่ของชั่วโมงที่ ยี่สิบหก นั้นจะมาพบกับท่านเมื่อไหร่นะครับ
ครับ
สำหรับคืนสุดท้ายของปีนี้คืนนี้นะครับ เราสองคนขออวยพรให้ท่านผู้ชมและครอบครัวประสบแต่ความสุขความสมหวังตลอดปีใหม่นี้นะครับคืนนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ